นะครับสำหรับคนที่ใช้พกพาหรือว่าเอาไปใช้งานที่ต่างๆ ก็สะดวกคุ้มค่าเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีสายเป็นสายของ iPhone แล้วก็สาย Type C นะครับ นี่ครับ ตัวนี้มีมอกนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายของประเทศไทยเลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้สามารถแกะออกมานะครับ เพื่อที่จะเอาโทรศัพท์มาวางได้ด้วยนะครับ นี่ แกะง่ายๆเลยครับผมสำหรับคนที่พกพาไปเที่ยวไปโรงแรมนะครับ แล้วก็เป็นแบบไปเที่ยวครับตามเขาหรือว่าอะไรก็เนี่ยครับ หรือว่าไปค้างโรงแรมนะครับ ก็ไม่ต้องหาสายชาร์จพะรุงพะรังนะครับ ก็แกะตัวนี้ครับ แล้วก็เอาไปเสียบปลั๊กก็ชาร์จได้เลยครับ นี่ครับแค่ตัวนี้ออกมานะครับ ก็เอาไปเสียบก็ได้เลยครับ ก็เสียบชาร์จได้เลย เสียบกับปลั๊กปุ๊บ พอเสียบปุ๊บมันก็จะกระพริบกระพริบอย่างนี้ครับผม นี่ มันกระพริบก็คือชาร์จแล้วนะครับ สะดวกครับ มีสายคล้องให้ พกพาไปไหนก็สะดวกเลยครับผม ขนาดกระทัดรัดนะครับ 15,000 มิลลิแอมป์นะครับ สินค้าพร้อมจัดส่งเลยนะครับ สวัสดีครับ